ไงทุกคน สวัสดีครับ เรามาอยู่ map นี่แหละ แต่ map ที่ผมเล่นไปนี่แหละ คือคลิปที่แล้ว ที่บอกว่าลืมเปิดไมค์ คลิปนี้น่าจะเปิดแล้วใช่ปะ ผมน่าจะเปิดแล้วเนาะ นะ ถ้าไม่เปิดอีกก็นั่นนะครับ ตามสภาพเออ <laughs> ผมไม่ลืม ผมไม่ลืมอันเนี้ย ผมไม่ลืม วันนี้เราจะมาทำอะไร เมื่อวานนี้ผมแบบพูดอยู่คนเดียวแบบว่า จะทำฟาร์มผึ้งอัตโนมัติ แบบเก็บอัตโนมัติ แต่ว่าว่าจะเตรียมของทำไง แต่ว่ายังไม่ได้เตรียมอ่ะ อืม ก็แบบมีอะไรนิดๆหน่อยๆ แต่แบบยังไม่อันนี้ ยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ มันดึกแล้วเหรอ เออ มัน มันค่ำแล้ว นอนกันแป๊บนึง คลิปนี้น่าจะสิบนาทีก็พอมั้งเนาะ สิบนาทีนี่แหละ สิบหกนาที สิบนาทีนี่แหละ อืม อ้าว ฝนหยุดตกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บ เก็บ เก็บข้าวก่อน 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 ต้องเก็บข้าวก่อนทุกคน ปลูกคืนเนี่ย เดี๋ยวผมพูดไปว่าแบบทำไมถึงปลูกแบบนี้ ปลูกแบบนี้แล้วมันทำไมไม่ปลูกเต็มไปเลย ถ้าปลูกเต็มมันจะโตช้านะครับทุกคน มันจะแบบยังไงอะ ผมดูฟังมาอีกทีนะ แบบถ้าปลูกติดกันแบบพืชชนิดเดียวกันมันจะโตช้า เราต้องแบบสลับพืชแบบ อันนี้ข้าว อันนี้มันฝรั่ง อันนี้ข้าว อันนี้แครอทก็ได้ แล้วก็อันนี้ข้าว แล้วก็มันฝรั่งก็ได้ นั่นแหละ ปลูกแบบนั้นก็มันก็จะโตเร็วเหมือนกัน แบบได้ผลผลิตเยอะ แต่ว่าผมทำไมถึงปลูกแค่ข้าว มันยังไม่มี <laughs> ผมยังไม่มีพืชอื่นไง มีแต่ มีแต่ข้าว มีแต่ข้าวอย่างเดียว ยังไม่แบบไปสำรวจหมู่บ้านไปหาหมู่บ้านเลย เดี๋ยว <laughs> น้องวัวเดี๋ยวค่อยทำคอกให้มัน เนาะ น้องวัวเดี๋ยวค่อยทำคอกให้มัน เดี๋ยวให้อาหารแกะก่อน นะ อนาคตเราจะได้ใช้แน่นอน อนาคตเราแบบจะได้ใช้เยอะมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะเอาขนแกะนี้ไปครับ เตียง ไปหาเนเธอร์ไลท์ ใช่ปะ ไอ้แบบบล็อกที่แข็งที่สุดในเกม Minecraft อะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่แข็งที่สุดเลย แข็งรองลงมาจาก Bedrock คลิปนี้จะเป็น อี พี หนึ่งจุดห้า มาพูดอะไรนิดหน่อย เพราะว่าแบบคลิปที่แล้วผมแบบได้ยินแต่เสียงเกมกันไง ไม่ได้ยินเสียงผม เออ คลิปนี้ผมจะมาบอกว่า คลิปหน้าผมจะเตรียมของไว้ทำฟาร์มผึ้งอัตโนมัติ เก็บ เก็บอันเนี้ย เก็บ เก็บเนี้ย เก็บรังผึ้ง เก็บน้ำผึ้งอัตโนมัติ เออ แบบมีสองรังก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เออ แล้วก็จะแบบ ทำฟาร์มไก่ ทำฟาร์มวัว ไปแยกตรงอื่น น่าจะไปสร้างข้างบนมั้ง ไม่สร้างแถวนี้หรอก หรือเปล่า อาจจะสร้างแถวนี้แหละ อันเนี้ยอาจจะสร้างเนี่ยโซนนู้นโซนนู้นเนี่ยโซนโซนที่ผมชี้ไหมอะชี้ไปเออนั่นแหละ โซนที่ผมชี้ไปนั่นแหละ ขับ โอ้โห เสียงรถบินผ่านไอ้บิน บินมาซ่านขับผ่าน <laughs> ท่อ ก็มีแค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวมาบอกอะไรนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับทำแบบผมได้ไดมอนด์แล้วนะ ข้างล่างก็มีเยอะ เราเรามีฟอร์จูนก่อนแล้วค่อยไปขุดทีหลังก็ได้ เออ ตอนนี้ผมอายุสิบสองอยู่ ถ้าอีกนาน เดี๋ยว part หน้าผมจะแบบลงนรกไปหาของมาทำฟาร์มอัตโนมัตินะครับผม เจอกัน อี พี สอง จ้า คลิปนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า อี พี หนึ่งจุดห้า แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย มาบอกแค่นี้แหละ